สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution ศูนย์ ครับผม ก่อนจะไปเข้าเรื่องแวะคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับผม มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าภาคศูนย์เนี่ยเป็นภาคที่ไม่ได้เล่นใน พี เอส สอง นะครับผม แต่เป็นภาคที่เล่นในเครื่อง พี เอส พี และเป็นภาคสุดท้ายในแฟรนไชส์ Ultraman Fighting Evolution ด้วยนะครับผม ศูนย์เนี่ยเหมือนเป็นการเริ่มต้นในเครื่อง พี เอส พี นะผมคิดว่า อืม น่าจะประมาณนั้นที่ผ่านมาเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะครับผม นึกว่ามันคือภาคเริ่มต้นของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่นะ เอ้ย ไม่มีภาค สี่ดิ มีแต่ภาค Rebirth <laughs> โอเคโอเคโอเค ไปเริ่มกันเลย Battle Mode นะครับ ที่ผมสงสัยนะตอนนี้คือทำไมผมยังไม่มีเจ้าพ่อ เพราะว่าผมไปเห็นหลายๆคอมเมนต์อ่ะ บอกว่าพี่ครับ มันมีเจ้าพ่อด้วยนะครับ พี่ครับอยากให้พี่เล่นเจ้าพ่อ ใช่ แต่ผมไม่มีเจ้าพ่อ มันไม่มีเจ้าพ่อเลยตอนเนี้ย มีแต่เท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ซึ่งทุกตัวเนี่ย ผมแอบไปเล่นใน Story Mode มาเรียบร้อยแล้ว Story Mode ของภาคนี้เนี่ย ยาวมากครับผม ยาวแบบยาวเหยียดเลยอะเรียกได้ว่าเล่นหามรุ่งหามค่ำเลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเริ่มที่ ultraman ก่อนเลยนะครับผม ถ้าใครรู้ว่าเจ้าพ่อมันจะได้มายังไงก็คอมเมนต์หน่อยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ random random ไป random ก่อนนะมันเป็นเครื่องที่เล่นใน พี เอส พี ผมเข้าใจได้ เข้ามาดิ ไอ้สวน เจอกับ Black King ด้วยฮะ อืม ฮุกหมัดเข้าไปก่อน แต่ภาคนี้เนี่ยทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ ท่วงท่า แอนิเมชัน skill ไม่ได้เยอะเท่าภาคสาม ภาคสอง Rebirth นะครับผม มันเป็นภาคที่เล่นในเครื่อง พี เอส พี เพราะงั้นก็ตามสเปคเครื่องนะครับผม แต่พอดีว่าอันนี้ผม import มาเล่นในเครื่อง พี เอส นะครับผม เอาดิ เข้ามาดิ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องย่อก่อน อุลตร้าสแลปปิ้ว ต้องย่อแล้วก็ถอยหลังกลับด้วยนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเกมนี้มันเล่นยังไง part ที่แล้วนี่คือกดแบบมั่วมาก แต่ตอนนี้เรามีวิธีเล่นแล้วเราก็รู้แล้วครับผม ใส่เขาอุ้ย ปิ้ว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 โว้โว้โว้โอ้ยโอ้ยใช่แบ็คคิงมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย จับเวียง โอเคสวย หลังจากนั้นก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำแสงสเปเซียม ถึงเวลาใช้ละ แต่ต้องเหวี่ยงให้มันไปไกลๆก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะใช้สเปเซียมเลย เรียบร้อยครับผมลำแสงสเปเซียม ศัตรูต้องเลือดกระพริบเท่านั้นถึงจะใช้สเปเซียมได้และถ้าหลอดเราสีเหลืองเราจะใช้อุลตร้าสแลชได้แต่ถ้าหลอดสีเขียวเราก็ยิงลำแสงปิ้วๆไป ผมไม่รู้นะว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อ่ะ สับลง ถอยถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ นี่กลัวเหรอเอ็งกลัวเหรอฮะไอ้น้อง กระโดดเตะ ปิ้ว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  โอ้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  จับยก ถอยก่อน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 แล้วเดี๋ยวใช้อุลตร้าสแลชเลยอุลตร้าสแลช ปิ้วป้องกันไม่ทันหรอกไอ้หนูแกไม่รู้หรอกว่าฉันจะใช้ท่าอะไร กระโดดควบ ป๊อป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  เฮ้ยย่าโอเค อุ้ยโว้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  ปิ้ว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  จับพลิก ผมว่าผมเริ่มเล่นเป็นแล้วอะทุกคน เริ่มเล่นเป็นละ กระแทกเข้า ฮุกมัดโอเคสวย แล้วก็ อุลตร้าอุ้ยอุ้ยไม่ใช่อุลตร้าสแลช เดี๋ยวใช้ลำแสงสเปเซียม โอเคได้ละสเปเซียม มันต้องมีจังหวะกันหน่อยและต้องอยู่ห่างๆกันหน่อยมันถึงจะยิงกันได้ อันนี้คืออะไรลองกดออกสิ อันนี้น่าจะปุ่มออกใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อเข้าใจละถ้าเป็น Battle Mode เนี่ยผมคิดว่านะ น่าจะสู้กันยาวๆเลยไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่เหมือนมันเป็นการเก็บ point ไปในตัวเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆและเดี๋ยวเล่นไปสักพักก็เบื่อละ <laughs> ผมว่า เล่นกับ ซี พี ยู นี่แหละ และเดี๋ยวเราจะเล่นไป ultraman เหมือนเดิมอ่ะฮะใช่แล้วก็มีให้เลือกเลย random เลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ random ด่านเหรอ ไม่เอาดิ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นด่านหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ด่านอันนี้ ultraman โอเคเลือก ultraman แล้วแล้วก็ random ไปเลย อ๋อแล้วแต่เราเหรอว่าเราจะเลือกอะไรโอเคโอเคก็ได้ อ๋อนี่ไงกดตรงนี้ แล้วก็เลือกด่าน เอานี่ดีกว่า สวยดีชอบ ชอบตอนกลางคืนครับผม แล้วเผอิญว่ามาสู้กับบาตันด้วยนะ อืมอู้อู้ พี่รู้ครับพี่รู้ว่าน้องจะเคลื่อนไหวยังไงพี่เคยเล่นภาคสามมาก่อนพี่ก็รู้ ซัดขึ้นเออ กระโดดควบ ปั๊บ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  จะเตะตัดขาเหรอโว้โว้โว้อุ้ย เฮ้ยมันได้มันเริ่มได้เปรียบแล้วว่ะมันเริ่มได้เปรียบแล้วผมว่าผมผมว่าผมต้อง อุลตร้าสแลชปิ้ว ถ้าเกรดเหลืองมันเต็มนี่ผมว่ามันน่าจะอุ้ยอู้อู้อุ้ยโอ้โอ้ยมันสามฮิตเลยโอ้ โอ้ย มึงใจเย็นดิ มันนี่ ท่านี้เป็นท่าที่เวียนหัวที่สุดแล้ว ultraman สัตว์ประหลาดโดนไปก็เจ็บอะ ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยหลบได้ โอ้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 ยมันตึงนะเนี่ยโอ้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 บาตันบาตันกระโดดควบ บางอย่างผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนะแต่ถ้าคนที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้อะไรที่ผมยังไม่รู้เนี่ยอยากเล่นเจ้าพ่อไง อืมมึงหลบอยู่นั่นแหละอี น่ารำคาญโอ้ย มี มันนี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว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  โอเค finish time โดนเข้าไปเต็มเต็มครับผมเรียบร้อย อ่ะฮะ ประมาณนี้ ยังไม่จบครับผม <laughs> ทุกคนคิดว่าจบแล้วใช่ไหมก็ยังก็ยังยังไม่จบ บาตันอีกแล้วเหรอไม่เอาบาตันน่ะ random ดิ ไม่บิวส์เหรอ เอางี้เดี๋ยวผมเลือกเองผมอยากสู้กับ เอเลคิง เอเลคิงดีกว่าเอเลคิงในด่าน ด่านนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยดี ผมชอบอะไรที่มันเป็นแบบแบบพระอาทิตย์ตกดินหรือสู้ตอนกลางคืนเนี่ยมันรู้สึกแบบ ให้ความรู้สึกแบบอืมยังไงดีเอ่ย ดูมีชีวิตชีวาไงไม่รู้อะ รู้สึกดูไม่แข็งทื่อเกินไปเหมือนด่านตอนกลางวันอ่ะ เหมือนตอนกลางคืนอะไรแบบนี้มันเล่นกับแสงแล้วผมชอบดี อืม โอ้ย กวนตีนนะเราเนี่ยเอ้ย อืม ปิ้ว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  หางยาวแบบนี้แหละพี่ชอบเหวี่ยงได้ไกลดี เฮ้ยย่า กระโดดเตะ โอ้ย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 มันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว โอ้ย รู้ไหมผมชอบอะไรภาคนี้ผมชอบที่ว่าเวลา ultraman ล้มมันมันดูไม่แบบ acting เกินอะถ้าเป็นภาคสามเวลา ultraman ล้มใช่ไหมมันล้มแบบเวอร์เกินอะล้มแบบตากหงายแล้วก็ เท้าชี้ฟ้าเนี่ยผมว่ามันดูไม่ใช่มันดูแปลกๆอะปกติโดนซัดขนาดนั้นคงไม่ล้มอย่างนั้นหรอกมั้งผมว่า คือ ถ้าโดนซัดขนาดนั้นอะก็แค่ล้มแบบเนี้ยปกตินอนลงไปเฉยๆ เอาจริงๆแล้วก็แอบชอบภาคศูนย์นะ ที่แบบมันมีแอนิเมชันที่ไม่เวอร์เกินจริงเกินไปอ่ะเออ โอเคครับผมเดี๋ยวตานี้คือตาสุดท้ายละตาสุดท้ายจริงๆละ เพราะงั้น จัดไปเลยฮะแซตตอน มิติยักษ์ภูเหรอ เฮ้ย อยู่ดีๆไปโผล่มิติยักษ์ภูได้ด้วย อืม เอ็ม เจ็ดสิบแปด ดีกว่า มาเปลี่ยนบรรยากาศสู้ในดาวบ้านเกิดตัวเองแล้วก็สัตว์ประหลาดที่บุกดาวบ้านข้า แกมาทำไมที่บ้านของฉัน สับลงสับเรื่อยๆ <laughs> สับเรื่อยๆ อืมโอ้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  จับพลิก โอเคสวย เข้ามาดิ โอ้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  ชิบหายแล้ว จับทุ่มลง ท่านี้ก็แรงเหมือนกันนะท่าเนี้ย ทุ่มลงอีก ปิ้ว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  กระแทกเข้า เตะตัดขา ไอ้นี่ก็เตะตัดขาเล่นกูเหมือนเดิมอืมก๊อปปี้กันนี่นะ ทุ่ม เดี๋ยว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  เอาใหม่ ลำแสงสเปเซียม เรียบร้อยครับผม โอ้โห เฮ้ยมันจบไวไปไหม เอ๊ นี่ถึงกับเป็นแซตตอนแล้วนะ ยังจบไวไปเหรอ เวอร์เกินไปอ่ะ เฮ้ย Emperor เอ้ยไม่ใช่ Emperor ดิ Temperer Alien Temperer ผมว่าต้องลองหน่อย อันนี้ขอลอง ลองเล่นๆเฉยๆ ผมอยากรู้ว่าถ้าสู้กับเทมเพลเลอร์แล้วจะตึงไหม คงไม่มั้ง น่าจะแบบปกติหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันคงไม่ต่างอะไรกันมั้ง โอ้โห หัวเราะมาแตกใจเลย อุ้ย แขนมันยาวเนี่ย อู้อุ้ย จับพลิกคว่ำโอ้ยโอ้ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจอ่ะ <laughs> ไม่นึกเลยว่ามึงพ่นไฟได้ด้วยอ่ะ นึกว่ามันใช้ได้แค่แส้อ๋อ นี่ไงแส้ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เล่นไกลๆไม่ได้ ต้องเข้าไปเล่นใกล้ๆ ผมว่าเราต้องสู้มันใกล้ๆ ไอเนี่ยมันแขนยาวแล้ว เราต้องสู้ใกล้ๆทุกคน อ่าฮะ เรียบร้อย กันได้ครับ กันได้ วิวืด จับทุ่มลง ใส่เขา นั่นแหละสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน อืม งัดขึ้น แล้วก็ ปิ้ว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 โอ้ ใส่เขา อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บ ทุ่มลง อ่าฮะ ใช่ อย่างนั้นแหละ โอเค กระแทกเข้าไป ซับ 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 โอเค ซับ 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 ไม่ยั้ง ซับ ไม่ยั้ง เตะ โอเค เตะอีก เตะอีก <laughs> ไอ้นี่แม่งก็ยืนแข็งทื่อให้กูตีเนี่ย โอ้ อย่างนี้มันต้องปิดฉากเลยละกัน ลำแสงสเปเซียม เรียบร้อยครับผม โอเค ก็จบละ จบจริงๆละ ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถือว่า ultraman ในเกม Ultraman Fighting Evolution ศูนย์ นั้นไม่แย่นะ ออกจะดีเลยด้วยซ้ำ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในเครื่อง พี เอส พี นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะเล่นในเครื่อง พี เอส สอง ก็เถอะ <laughs> เพราะว่าผม Import มันลงเครื่อง พี เอส สอง ไง โอเค ประมาณนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และก็ก่อนจะจากกันไปผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับผม ตอนนี้ช่องเราเปิดให้สมัครสมาชิกและเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หรือใครที่อยากจะสนับสนุนผมด้วยการ donate ก็สามารถ donate ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ